ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีสิงห์ในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือ Energy ของชาวสิงห์เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง Ace of Cup ว้าว นี่ก็คือไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย ความรักที่เปี่ยมล้นในหัวใจ Ten of Pentacles โอ้10เหรียญ The Sun Five of Cup และ Strength นั่นเองนะคะ เป็น energy ที่ดีๆนะคะ เป็น energy แห่งความสุขนะสำหรับชาวสิงห์ในเรื่องราวของความรักนะคะ แต่ว่ามีอยู่หนึ่งอย่างก็คือว่าอย่าจมอยู่กับอดีตมากเกินไปนะคะ ชาวสิงห์อาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่เคยมีความรู้สึกว่าเราเจ็บปวดเสียใจผิดหวังนะคะ หรือว่าเรา มีห้วงความคิดที่เรายังอาจจะ move on ไม่ได้ หรือว่ามีความรู้สึก เจ็บแปลบอยู่ในหัวใจเป็นบางครั้งอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีสิ่งที่เป็นความสุขนะคะ การเริ่มต้นใหม่ วงจรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดกับชาวสิงห์นะ หรือว่าชาวสิงห์อาจจะแบบอยู่ในห้วงเวลานะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเรา รักในตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีอะไรสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ความสำเร็จนะคะ ความสุขความอะไรความ คือคิดจะทำอะไรในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเริ่มต้นน่ะ มันดีสำหรับชาวสิงห์มากๆเลยนะ เพราะว่าจะ นำไปสู่นะคะ ความแข็งแรงนะคะ ความยั่งยืนในอนาคตนะคะ ที่แบบ มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งมากๆด้วยนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ผ่านกับ อุปสรรคอะไรบางอย่างบ้างนะคะ ซึ่งชาวสิงห์ก็สามารถทำได้อยู่แล้ว นี่ก็คือ energy ของชาวสิงห์เองด้วยนะคะ ที่มีในเรื่องของความเข้มแข็ง แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงนั่นเองนะ แต่ว่า ในตรงเนี้ยเหมือนกับว่าโอเคต้องผ่านอะไรมาก่อน ผ่านในเรื่องของ การที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ การที่จะต้องมีความรักในตัวเองนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเหมือนมีคนที่เขาอยากจะเข้ามาในชีวิตสิงห์มากๆเลย หรืออาจจะเข้ามาแล้วนะคะ เป็นคนที่แบบ ดูสดใสมากๆเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องของวัยที่แตกต่างกันนะคะ เขามา ตกหลุมรักชาวสิงห์นะคะ ชาวสิงห์ก็น่าจะมีใจให้กับเขาไม่น้อยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อไปในเรื่องราวของชาวสิงห์ ต่อไปนะคะเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่ง นี่คือไพ่10ถ้วย Five of Wands 3เหรียญนะคะ10ดาบ แล้วก็ The Magician เอาละคนคนนี้นะคะพูดถึงว่า <coughs> ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่ต้องการความรักความมั่นคงนะคะแล้วก็รักใครรักจริงนะคะต้องการที่จะ มีความเป็นครอบครัวนะอยากที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะคะมีพ่อแม่ลูกอะไรแบบนี้นะเขาอาจจะเคยจบกับความสัมพันธ์ที่มีความเจ็บปวดเสียใจมาก็ได้นะ แล้วก็ เรื่องราวในอดีตเนี่ยมันทำให้เขายุ่งเหยิงสับสนวุ่นวายมากๆเลยแต่ณตอนนี้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ละ หลังจากที่เขาจะต้องมีการผ่านนะคะความเจ็บปวดความเสียใจมาก่อน อย่างแน่นอนนะเขาถึงจะมีการ ฟื้นนะคะเยียวยาตัวเองทำให้มีการที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเขาเป็นคนที่มีความสามารถสูง ที่เขาแบบคิดจะทำอะไรอะไรเงี้ยนะคะเขาสามารถที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะเขาต้องการที่จะก่อร่างสร้างตัวนะ ต้องการที่จะแบบ ในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการงานนะคะที่อยากจะ ทำก็เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีการเรียกว่า ปรึกษาหารือนะคะ เพื่อที่จะ ดูแนวโน้มแล้วก็ทิศทางในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขานั่นแหละกับใครสักคนหนึ่งนะคะแล้วก็ เขาจะพบกับ ชาวสิงห์ได้จากทางไหนบ้างนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของ การงานการเงินได้นะคะหรือว่าการพบปะการประชุมการอยู่ในกลุ่มเรียนกลุ่ม โซเชียลอะไรเดียวกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เขาคงจะต้องผ่านปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความยากลำบากนะคะนั่นก็คือในเรื่องของ ปัญหาถาโถมที่มันทำ ที่จะต้องทำให้เขาอะ จบจากสิ่งที่ มันทุกข์ทรมานนะคะจบจากปัญหาให้ได้ก่อนนะ แต่เขาก็ทำได้อยู่แล้วนะคะเขาสามารถที่จะ เริ่มต้น ชีวิตใหม่ ที่มีความสุขนะคะเต็มไปด้วยความสำเร็จได้ด้วยมือของเขานั่นเอง ต่อไปนะคะเราก็จะไปดู นะคะสถานการณ์และแนวโน้ม Queen of Cup <coughs> นี่คือ The Hangman King of Wands Eight of Wands คุณน่าจะได้รับความรักนะคะ ใครสักคนหนึ่งอยากที่จะหยิบยื่นความรักให้กับคุณอย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะ Ace of Cup ก็มาอีกแล้วนะคะและนี่ก็คือ Eight of Swords Strength Four of Swords Nine of Wands แล้วก็ The Star นะคะเอาละ เรื่องราวนะคะของชาวสิงห์จะเป็นอย่างไร สำหรับชาวสิงห์เองนะคะก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณเป็นช่วงของการที่มันมีความรู้สึกเหนื่อยนะคะกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แล้วก็บาดแผลต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงนะคะหรือว่าอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเราต่อสู้แต่เพียงลำพังนะแล้วก็อาจจะมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่เรา จะต้องทำด้วยนะคะ แต่ชาวสิงห์ก็เป็นคนที่แบบเหมือนกับ ลุกขึ้นมาต่อสู้กับตัวเองนะคะผ่านการเยียวยาตัวเองมาแล้วนะ ทำให้เราเนี่ยนะคะมีในเรื่องของความรักในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมนะคะนั่นก็เลยไปสะดุดตากับใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขาอยากที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวสิงห์นะเขาน่าจะแอบมาสืบส่องคุณนะคะหรือว่าแอบดูคุณอยู่นานแล้วนะคะแล้วก็เต็มไปด้วย passion ที่มีต่อคุณโดยเฉพาะชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู นะ ก็เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขด้วยนะคะที่ ใครสักคนหนึ่งอยากที่จะหยิบยื่นให้กับคุณนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่อยากที่จะดูแลอยากที่จะเอาใจใส่นะแล้วก็อยากที่จะ เข้าอกเข้าใจนะคะเป็นความรักที่อบอุ่นนุ่มนวลมั่นคงมากๆเลยปรนนิบัติอะไรเป็นอย่างดีทีเดียวเต็มไปด้วยความรักนะคะ มันเป็น energy ใหม่ๆนะหรือว่าเป็นอะไรที่อยากที่จะหยิบยื่นให้นะคะหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่เนี่ยมีอยู่ล้นใจเลยทีเดียวนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะเป็นการที่แบบ ไพ่แปดไม้นี่ก็ บอกถึง สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดนะคะอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารเข้ามาอย่างที่ไม่ทันตั้งตัวเข้ามาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ชาวสิงห์เนี่ยก็เหมือนกับว่าโอเคเราเป็นคนที่อาจจะเหมือนกับว่า อยู่ในช่วงเวลาของการที่คิดไตร่ตรองอะไรเยอะเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะอะไรหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นลักษณะที่ว่า เป็นช่วงของการ ดู นะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเรา รู้สึกอึดอัดหรือว่ายัง ไม่ได้ออกมาจากปัญหาบางอย่างเหมือนกันนะคะแต่ว่าสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านพ้นไปได้นะ คนคนนั้นอาจจะมีลักษณะแตกต่างจากคุณค่อนข้างจะมากนะคะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เข้ากันได้ก็จริง แต่จุดที่แตกต่างก็มีเยอะเหมือนกันนะ ใครที่เจอลักษณะนี้นะคะ สามารถที่จะลอง เขียนคอมเมนต์มานะคะ ได้ว่าคุณแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ มีเชื้อชาติสัญชาติศาสนาไหม หรือว่าอายุนะคะ หรือว่า ในเรื่องของอะไรล่ะ สังคมนะคะ วัฒนธรรม ฐานะ ความเป็นอยู่ ความคิด ความเชื่อทัศนคตินะคะ แต่ชาวสิงห์ก็สามารถที่จะยืนอยู่ได้อย่างสง่างามนะคะ โดยจากการที่คุณได้ฮิวตัวเองมามากๆแล้ว ตอนนี้ก็คือ มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะ ความมีชื่อเสียงที่กำลังที่จะ เฟื่องฟูเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวสิงห์นะ นี่คือไพ่ The Star ก็เปรียบเสมือนคุณเป็น The Star นั่นแหละนะคะ ความโดดเด่นความเฉิดฉายที่จะเตะตาใครบางคน คนที่เข้ามาเขาอาจจะมีชื่อเสียงด้วยก็ได้นะคะ และอาจจะเป็นชาวกลุ่ม เอาละนะคะ นี่ก็คือใน energy ของใครคนหนึ่ง ต่อไปนะคะ เราจะไปดู <coughs> ข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่เขาอยากจะฝากบอกถึงชาวสิงห์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาอยากบอกอะไรนะ I know I made a huge mistake ฉันรู้ว่าฉันได้ทำความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างจะยิ่งใหญ่อยู่พอสมควรเลยทีเดียว I still love you regardless แต่ฉันก็ยังคงรักเธอเสมอ I just don't want to be a loser in front of you ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่า คือฉันไม่อยากที่จะเป็น loser นะคะ เป็น คนที่ขี้แพ้ต่อหน้าเธอนะ My heart has been revealed I can't hide it anymore ฉันอยากที่จะเปิดเผยนะ ความในใจบางอย่างที่ฉัน ไม่อยากที่จะซ่อนมันอีกต่อไปแล้ว I pretend not to care but actually I miss you like crazy ฉันทำเป็นไม่สนใจแต่จริงๆแล้ว ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย น่าจะเป็นใครบางคนนะคะ ที่ เคยทำผิดกับชาวสิงห์แล้วก็ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะ บอกข้อความนี้นะคะ ผ่านมาให้ชาวสิงห์ได้รู้นั่นเอง โอ้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ความลับที่อยู่ในใจนะคะ ของเขาคนนั้น I'm not available แต่ตอนนี้ฉันไม่ว่างแล้วนะ หรือว่าเขามี ยุ่งมากจนไม่ว่างนะคะ I lost myself for a little while แล้วฉันก็สูญเสียความเป็นตัวเองไปชั่วขณะ I left when I saw you with someone ฉันเดินออกไปเพราะว่าเห็นเธอมีคนอื่น Just being near you is intoxication แค่อยู่ใกล้ๆเธอก็จะทำให้ฉันรู้สึกถึง ความ toxic มันคลายลงไป You and I were too young แต่ปัญหาของเราก็คือเราอาจจะยัง ไม่ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมากพอ ยังไม่เติบโตพอนั่นเอง เอาละนะคะ นี่ก็คือข้อความในใจจากใครคนหนึ่งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักให้กับชาวสิงห์กันนะว่า ต้องผ่าน เรื่องราวอะไรกันบ้าง Self sabotage hidden truth perfect balance make a decision start to talk คือน่าจะผ่านในเรื่องของความเจ็บปวดมานั่นแหละนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจบางทีก็ไม่มีการทำร้ายตนเองนะคะ หรือว่าทำร้ายซึ่งกันและกันเนาะ ชาวสิงห์น่าจะผ่านในเรื่องของความรักที่มันมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือว่า ความรักที่เป็นความลับหรืออะไรความจริงบางอย่างที่มันเปิดเผยนะ หรือว่าแม้แต่การที่ใครบางคนไม่ แสดงออกนะคะ หรือว่าไม่ได้บอกความจริงบางอย่าง แต่ชาวสิงห์ก็สามารถที่จะผ่านการเรียนรู้นะคะ การ balance ในตัวเอง ก็น่าจะเป็นช่วงที่ชาวสิงห์เนี่ยพยายามดูแลรักษานะคะ สมดุลในตัวเองอย่างมากๆเลยนะคะทำในเรื่องของ work life balance นะคะ หลายๆอย่างเนาะจนตัวเองพร้อมนั่นแหละ พร้อมที่จะเป็น The Star ก็อาจจะต้องมาถึงจุดที่จะต้องมีการเลือกการตัดสินใจนะคะ ในเร็วๆนี้จะมีใครบางคนนะคะ อยากที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ เริ่มที่จะมีการพูดคุยถึงสิ่งสำคัญบางอย่างให้กับชาวสิงห์นั่นเอง เอาละนี่ก็คือในเส้นทาง ของความรักนะคะ แล้วเราไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะที่ชาวสิงห์จะได้เจอกัน A new love แน่นอนนะคะ ความรักครั้งใหม่จะเข้ามานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยชาวสิงห์เจอกับความรักที่มันเป็น unrequited love หรือเปล่านะคะ ความรักที่ดูเหมือนไม่ค่อยจะสมหวังนะคะ การเข้ากันไม่ค่อยได้ หรือเคยเข้ากันได้มาก แต่เคมีมัน ลดน้อยลงทุกที หรือว่ามันสวนทางกันไปนะคะ อาจจะเคยเจอเรื่องของ karmic relationship ในอดีตนะคะ ก็คือแบบความสัมพันธ์ในเชิงคู่กรรมนะคะ มีเรื่องราวที่ทำให้ต้องสะสาง มีเรื่องราว3วันดี10วันไข้นะคะ ต่อไปนี้ชาวสิงห์จะได้รับความ รู้สึกที่แตกต่างแล้วนะคะ ก็คือ happy ever after นะคะ ในที่สุดชาวสิงห์จะได้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรนะคะ แต่อย่าลืมว่า haunted by your ex พลังงานเก่าๆ คนเก่าๆ ยังอาจตามหลอกหลอน ได้อยู่นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าชาวสิงห์จะสามารถที่จะ move on นะคะ จากตรงนั้นได้หรือเปล่าด้วย และนี่ก็คือนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ต่อไปเราไปดูขอ Angel นะคะ ให้คำแนะนำกับชาวสิงห์ Make the effort Past life relationship express your love this could be the one นะคะ แล้วก็ true love น่าจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ชาวสิงห์เนี่ยจะได้เจอกับคนที่ใช่สักทีนะคะ this could be the one นะคะ แล้วก็เป็น true love เป็นรักแท้ของชาวสิงห์ เป็นคนที่มีในเรื่องของ เคยรู้จักกันมาก่อนนะที่นี้อาจจะเป็น คิดว่าเป็นคู่ในอดีตชาตินะคะ ที่วนมานะ เพราะว่าเป็น new love นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนในอดีต ก็สามารถเป็นได้นะคะ ถ้าสามารถที่จะจูนกันติดนะ ข้อแนะนำก็คือ express your love จงแสดงออกซึ่งความรักนะคะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่า เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ว่า ในความรักเนี่ย บางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปล่อยไปตามยถากรรมได้นะคะมันอาจจะต้องมีการปรับ ต้องมีการจูนกันหลาย ๆ อย่างนะ ถึงจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดู ข้อคิดที่จะให้กับชาวสิงห์กัน สำหรับข้อคิดนะคะก็คือ you get what you believe คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ คุณเชื่อ หรือคุณคิดว่าคุณเป็นสิ่งใด คุณก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดนะ ที่อาจจะต้องไปศึกษา You don't need to know now บางอย่างอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องรู้ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ทั้งหมด calm down แต่ถ้ามีความรู้สึกว่า สถานการณ์มันยุ่งเหยิงนะคะ หรือว่าทำให้จิตใจเราว้าวุ่นนะคะ หรือว่า พุ่งพล่านให้เราเนี่ย calm down นะคะ สงบ สติอารมณ์ในช่วงนี้นะคะ พยายามใจเย็นกับใน หลาย ๆ เรื่องก็จะดีนะ Don't compare your life to others แล้วก็อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตของคนอื่น มากเกินไปนะคะ บางทีไม่ต้องไปนั่งเปรียบเทียบว่าโอ้ ชีวิตคนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือว่าคนรักคนนั้นคนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เอาที่เหมาะเอาที่แบบดีที่สุดสำหรับเราก็แล้วกันนะ และคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าจะสมัครเรียนนะคะ เรามีคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ นะคะ ของกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศชาร์ปนะคะที่ มีลิงก์สำหรับการที่คุณสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อเพราะว่าอากาศ สภาพอากาศแล้วก็ฝุ่น ของเราในทุกวันนี้นะคะอันตรายต่อสุขภาพมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราควรที่จะดูแลนะคะสุขภาพของตัวเราเองแล้วก็คนที่เรารักด้วยนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ในวันนี้ในทุกๆวันนะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการทุกการสนับสนุนนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีแล้วก็มีความสุข ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ